สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.เดินหน้าสร้างความเข้าใจประกันภัย สองร้อย บาทให้กับประชาชนในส่วนภูมิภาคนะคะ ประเดิมที่แรกที่จังหวัดชลบุรีค่ะ นายประเวศ องค์อาจสิทธิกุลเลขาธิการคปภ.กล่าวว่าสำนักงานคปภ.สมาคมประกันชีวิตไทยและสมาคมประกันวินาศภัยไทยร่วมจัดงานบรรยายให้ความรู้ความเข้าใจและสร้างความตระหนักให้เห็นถึงความสำคัญของการทำประกันภัย สองร้อย บาทแก่อาสาสมัครประกันภัย ผู้นำชุมชน หน่วยงาน เครือข่ายภาครัฐ และเอกชนที่เกี่ยวข้องเพื่อส่งเสริมความรู้และแนะนำช่องทางการจำหน่ายประกันภัย สองร้อย ซึ่งเป็นกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุ ส่วนบุคคลขั้นพื้นฐาน เบี้ยประกันราคาถูก สองร้อย บาทต่อปี ให้ความคุ้มครองเงินสดสูงสุด หนึ่งแสน บาท มีเงื่อนไขไม่ซับซ้อน หาซื้อได้ง่ายตามร้านสะดวกซื้อ ซึ่งมีผลคุ้มครองเท่ากันหมดโดยเฉพาะประชาชนที่มีรายได้น้อย สามารถเข้าถึงระบบประกันภัยได้ในวงกว้าง ซึ่งการจัดงานครั้งนี้มีบริษัทประกันภัยชั้นนำร่วมออกบูธแนะนำการซื้อประกันภัย สองร้อย หลายบริษัท